สวัสดีครับ เคยตั้งคำถามกับตัวเองกันไหมคะว่า เอ๊ะ ทำไมชีวิตคนเรามันถึงได้ต่างกันขนาดนี้ บางคนก็ดูเหมือนจะดีไปซะทุกอย่าง บางคนก็ต้องสู้แล้วสู้อีก เรื่องราวที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะครับ เป็นเรื่องราวแต่โบราณ แต่เชื่อเถอะครับว่าคำตอบที่ซ่อนอยู่ข้างใน อาจจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อโชคชะตาไปเลยก็ได้ เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลย คือผมว่านะคำถามนี้เนี่ยมันต้องเคยผ่านเข้ามาในหัวของพวกเราทุกคนแหละใช่ไหมครับ เวลาเรามองไปรอบๆตัว ก็จะเห็นเลยว่าบางคนนี่มันเหมือนเกิดมาพร้อมทุกอย่างจริง ๆ ทั้งสวยทั้งรวย ในขณะที่บางคนอาจจะสวยนะ แต่ก็ต้องดิ้นรนเรื่องเงินทอง หรือบางคนร่ำรวยมาก แต่รูปลักษณ์อาจจะไม่ใช่พิมพ์นิยม แล้วอะไรกันแน่ที่เป็นตัวกำหนดความแตกต่างเหล่านี้ แล้วจะบอกให้นะครับว่าคำถามที่เราสงสัยกันอยู่เนี่ย โห ไม่ใช่แค่เราเราท่านๆ ในยุคนี้เท่านั้นนะที่คิดกัน ย้อนกลับไปหลายพันปีก่อนนู่นเลยครับ มีสตรีสูงศักดิ์พระองค์หนึ่ง นามว่าพระนางมัลลิกาเทวี ซึ่งเป็นอัครมเหสีแห่งกรุงสาวัตถี ก็ตรงมีคำถามเดียวกันเป๊ะๆเลยครับ และพระนางก็ไม่ได้เก็บความสงสัยนี้ไว้นะครับ แต่ได้นำไปทูลถามพระพุทธเจ้าโดยตรงเลย นี่แหละครับคำถามของพระนางคือมันตรงมากนะ แต่ลึกซึ้งสุดๆ เป็นคำถามที่ผมว่ามันสะท้อนความสงสัยของมนุษย์เราได้ดีจริง ๆ และคำตอบของคำถามนี้แหละครับคือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ และคำตอบที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้เนี่ยนะครับโอ้โห มันเปิดเผยความจริงที่แบบว่าน่าทึ่งมาก คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเป็นอยู่ ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาฐานะ ล้วนไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ แต่มันเป็นผลโดยตรงมาจากการกระทำบางอย่างของเราเองนี่แหละ ใช่เลยครับ ฟังไม่ผิด ทั้งหมดมันถูกกำหนดมาจากพฤติกรรมหลักๆ แค่ 3 อย่างเท่านั้นเอง ไม่ใช่เรื่องโชคชะตาฟ้าลิขิตอะไรเลย แล้วการกระทำ3อย่างที่ว่า ซึ่งมันทรงพลังขนาดกำหนดชีวิตเราได้เนี่ย มันคืออะไรกันบ้าง เราไปดูกันครับ เอาละครับ มาดูกันเลย 3 การกระทำที่เป็นเหมือนตัวกำหนดชะตาชีวิตของเรามีอะไรบ้าง ก็คือ 1. ความโกรธ 2. การให้ทาน และ 3. ความริษยา เรามาค่อยๆดูกันไปทีละข้อเลยดีกว่าครับ มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลย ความโกรธ ลองนึกตามนะครับ คนที่แบบหงุดหงิดง่าย อารมณ์เสียตลอดเวลาหน้าบึ้งตึง พลังงานลบๆ ที่มันแผ่ออกมาเนี่ยแหละครับ ว่ากันว่ามันจะส่งผลกับรูปลักษณ์ของเราในภพชาติต่อๆไปได้เลย คือใจมันร้อนรุ่ม มันก็ส่งผลออกมาที่ภายนอกนั่นเองครับ ข้อต่อมา นี่คือตรงข้ามกันแบบสุดขั้วเลยครับ การให้ทาน หรือพูดง่ายๆ ก็คือความใจกว้างนั่นเอง การที่เราแบ่งปันสิ่งที่เรามีให้คนอื่น ไม่ว่าจะเป็นของเล็กๆ น้อยๆ หรือของชิ้นใหญ่ การกระทำที่เกิดจากความเมตตานี่แหละครับ มันเหมือนกับการที่เรากำลังหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความมั่งคั่ง เอาไว้ให้กับอนาคตของตัวเราเอง และข้อสุดท้าย ความริษยา โอ้โห นี่หลายคนน่าจะเคยรู้สึกนะไอ้ความรู้สึกร้อนๆในใจเวลาเห็นคนอื่นได้ดีกว่าเรา มีชื่อเสียงกว่า ประสบความสำเร็จมากกว่า ความรู้สึกไม่ยินดีกับความสำเร็จของคนอื่น แบบนี้แหละครับ ที่เขาว่ามันจะฉุดรั้งเราไว้ทำให้เราเองนั่นแหละที่ไม่มีบารมี ไม่มีใครนับถือ อ่ะ ทีนี้มาดูตารางนี้กันครับ มันสรุปให้เห็นภาพชัดมากเลยนะ ลองไล่ดูนะครับ แบบที่แย่ที่สุดเลยคือไม่งามและยากจน ก็เพราะทำครบเลยครับ ทั้งโกรธง่าย ไม่ให้ทาน แล้วก็ขี้อิจฉา ในทางกลับกัน แบบที่ดีที่สุด สวยและรวย ก็คือตรงข้ามหมดเลย คือไม่โกรธ เป็นผู้ให้ แล้วก็ไม่ริษยาใคร แต่ที่น่าสนใจคือตรงกลางนี่แหละครับ อย่างคนไม่งามแต่รวย ก็เพราะถึงจะโกรธง่าย แต่ก็ยังเป็นคนใจบุญ ไม่ริษยาใคร หรือคนสวยแต่จน ก็เพราะแม้จะไม่โกรธใคร แต่ก็ไม่ได้ให้ทาน แล้วก็ยังมีความริษยาอยู่ เห็นไหมครับ ว่าทุกอย่างมันมีเหตุมีผลของมันหมดเลย และพอพระนางมัลลิกาได้ฟังคำตอบแบบนี้ โห พระนางเข้าใจแจ่มแจ้งเลยครับ แต่จุดที่พีคที่สุดของเรื่องนี้ คือสิ่งที่พระนางทำหลังจากนั้นต่างหากครับ มันสุดยอดมาก ใช่เลยครับ นี่คือวินาทีแห่งการตื่นรู้ของจริง คือพระนางไม่ได้แค่ฟังแล้วก็ผ่านไปนะ แต่ท่านเอาคำสอนนั้นมาส่องดูชีวิตตัวเองเลย แล้วก็แบบ อ๋อ เข้าใจแล้วที่ตัวเราเองรูปไม่งาม แต่กลับมั่งคั่งมียศศักดิ์ก็เพราะว่าในอดีต เราคงเป็นคนขี้โกรธนี่เอง แต่ในขณะเดียวกัน เราก็เป็นคนใจบุญ ไม่เคยคิดร้ายกับใคร มันทำให้บทเรียนนี้กลายเป็นเรื่องส่วนตัวที่จับใจพระนางในทันทีเลยครับ และนี่แหละครับคำปฏิญาณที่เปลี่ยนชีวิตของพระนาง มันไม่ใช่แค่การเข้าใจแล้วนะ แต่มันคือการตัดสินใจแน่วแน่ว่าจะลงมือทำเดี๋ยวนี้ วินาทีนี้เลย ซึ่งนี่แหละครับ คือสุดยอดแรงบันดาลใจให้พวกเราเลยนะ ว่าการเปลี่ยนแปลงมันเริ่มต้นได้เสมอ ถ้าเราตัดสินใจที่จะทำ เพราะฉะนั้นนะครับ บทเรียนที่สำคัญที่สุดจากเรื่องนี้ก็คือ อดีตมันก็คืออดีต เรากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ แต่อนาคตของเราทั้งหมดยังอยู่ในมือเราครับ อยู่ที่การกระทำของเราในวันนี้ เดี๋ยวนี้เลย แล้วเราจะเริ่มยังไงดีล่ะ นี่เลยครับ เหมือนเป็นคู่มือให้เราเลยทำได้ทันที 1. ฝึกใจไม่ให้โกรธครับ แม้จะมีคนมายั่วให้โกรธก็ตาม 2. เป็นผู้ให้รู้จักแบ่งปัน และ 3. เลิกอิจฉา แล้วหันมายินดีกับความสำเร็จของคนอื่นแทน ง่ายๆ แค่นี้เลยครับ เรื่องนี้มันย้ำเตือนเราได้ดีมากๆเลยครับว่า สุดท้ายแล้วเราทุกคนเนี่ยคือคนออกแบบชีวิตของตัวเองนะ ทุกอย่างที่เราทำที่เราคิดในวันนี้ มันก็คือเมล็ดพันธุ์ที่เรากำลังปลูกไว้สำหรับอนาคตของเรานั่นแหละครับ ก็หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจดีๆให้กับทุกท่านนะครับ ลองกลับไปถามตัวเองกันดูเล่นๆก็ได้ว่าวันนี้ เรากำลังปลูกเมล็ดพันธุ์แบบไหนให้อนาคตของเราอยู่ และสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการสร้างชีวิตของตัวเองนะครับ สวัสดีครับ